ครับก็ขอต้อนรับเข้าช่องส.สกุลศรี Channel ครับผม ก็สวัสดีพี่น้อง ชาว TikTok แล้วก็พี่น้องทางช่อง YouTube ส.สกุลศรี Channel นะครับผมก็ มื้อนี้ก็วันที่ 11 เดือน 4 ครับผม 2523 ครับใกล้ฮอดฤดูกาล สงกรานต์แล้วครับ ก็สวัสดีพี่น้องล่วงหน้าสวัสดีปีใหม่ไทยก่อนล่วงหน้าเลยครับนี่ มื้อนี้พามาเอาเสื้อทีมงานครับผมนี่ครับ อยู่สามแยกสวนสัตว์โคราชครับนี่ครับ ชื่อร้านเพิ่นครับนี่ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับเสื้อทีมงานครับนี่เสร็จแล้วครับผม30ตัวนะครับ เสื้อไปให้ทีมงานตัดอ้อยครับ นะครับ ดักไร่ทีมครับนี่ครับรูปท่อธนารักษ์ครับมรดกพ่อครับนี่ครับ นี่ครับ มีสองสีครับ น้ำเงินกับแดงครับนี่ครับ นี่ อย่างละ15ตัวครับ ให้ทีมงานครับนี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นส.สกุลศรีครับ หน้าดำกับ รอยสามครับเนี่ยครับ นี่ครับ ราคาก็เป็นกันเองอยู่ครับผมค่าออกแบบ ก็ประมาณ400ครับเนี่ยครับรูปส่งมาให้เพิ่นครับ แล้วเพิ่นก็ตัดอันนี้ รูปจริงแล้วก็รูปดาบจะประมาณ800ครับที่เสี่ยเพิ่นบอกมาครับเนี่ยครับของผมก็ จัดไป30ตัวครับผมค่าออกแบบก็400ครับปีหน้าถ้ามาเฮ็ดใหม่ก็บ่ได้จ่ายค่าแบบครับ สั่งเสื้อ สีเสื้อเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ร้านเพิ่นก็ประมาณนี้ครับ ท่านเพื่อมีท่านใดสนใจ อยากเฮ็ดเสื้อทีมงานครับผมสอบถามเข้ามาได้ครับผม ติดต่อมาทางช่องผมเลยครับผมส.สกุลศรี Channel ครับผมนี่ครับ นี่ครับร้านเพิ่นก็ประมาณนี้ครับ รอบริการอยู่ครับผมนี่ครับ นี่หมู่เขาแนะนำมาอีกที่หนึ่งครับ หมู่ทีมเตะบอลครับก็เลยแนะนำมาครับนี่ร้านเพิ่นประมาณนี้ครับ ท่านใดเพื่อท่านใดสนใจเฮ็ดเสื้อทีมงานครับผม เสื้องานบุญงานบวชเพิ่นรับเบิดครับนี่ครับร้านเพิ่นนี่ครับ ขอเบอร์โทรหน่อยนะครับ <laughs>
080 ครับ 726 2344 ครับ
ครับ สอบถามได้ครับผมนี่ครับ ครับเสื้อ เพื่อท่านใดสนใจครับผมเนี่ยครับซื้อร้านเพิ่นครับอยู่โคราชครับผม แยกสวนสัตว์ครับผม มาแต่ในเมืองโคราชเลี้ยวซ้ายครับผมไปสวนสัตว์ครับเนี่ยครับ ครับ สวยอยู่ครับผมนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากติดตามคือเก่าครับผม ช่องส.สกุลศรี Channel ครับให้กำลังใจกันครับผมเสื้อ ให้ทีมงานครับตัดอ้อยเพราะมีกำลังใจครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม